Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับในช่วงพลบค่ำอย่างนี้ครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง เป็นรายการสดครับที่ผมออกมาพบกับท่านผู้ชม เพื่อที่จะนำเอาข่าวสารบ้านเมืองที่น่าสนใจครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันเป็นประจำทุกๆคืนนะครับ อย่างน้อย สามสิบ นาทีในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ คืนนี้ครับท่านผู้ชม ก็จะนำเอาเรื่องราวข่าวสารดีๆครับท่านผู้ชม แต่หลายคนบอกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่า พออ่านข่าวปุ๊บเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้เข้าปุ๊บเนี่ย มีความรู้สึกว่า <laughs> มันเป็นไปได้เหรอ ที่จะมีนโยบายแบบนี้ออกมาอีกอะครับท่านผู้ชม หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นนะครับว่านโยบายใหม่ล่าสุดครับ ที่เรียกว่านโยบายกระชากใจก็ได้ครับสำหรับพรรคเพื่อไทยในวันนี้ครับ เป็นนโยบายที่ออกมาแล้วร้องว้าวกันทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมร้องว้าวว่านี่คือนโยบายอะไรล่ะนี่ นโยบายบ้าๆบอๆอย่างนี้หลายคนว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม คือไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่หลาบไม่จำเลยครับ ที่จะทำในเรื่องของประชานิยมโดยการเอาเงินภาษีของพวกเราทุกคนเลยครับมาแจก คราวนี้จะเอาอีกครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นการแจกเงินโดยการสุ่มครับท่านผู้ชม เหมือนกับกล่องสุ่มเลยครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นตรงนี้ครับ หลายหลายท่านครับนักวิชาการบอกว่านโยบายบ้าๆบอๆแบบนี้แหละ มันเป็นนโยบายที่มันจะสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติครับยังไม่หลาบไม่จำนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท สร้างความเสียหายให้กับประเทศของเราไปมากน้อยแค่ไหน นี่จะเอาอีกครับท่านผู้ชมจะเอานโยบายนี้มาเพื่อที่จะ ไม่รู้ว่าจะหลอกลวงหรือว่าจะหลอกล่อหรือจะจะทำให้คนซึ่ง ในเรื่องของการพนันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้คือชัดๆว่าเป็นการสุ่มก็คือการพนันนั่นเอง เพื่อไทยนี่ เรื่องของประชานิยมเนี่ยเขาเก่งจริงๆครับท่านผู้ชมเก่งในการที่จะเอาเงินภาษีของประเทศเนี่ยมาใช้จ่ายครับโดยที่ไม่คำนึงครับเมื่อว่าเมื่อใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์ต่อ สังคมสาธารณะหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ครับ หลายหลายคนคงเห็นแล้วครับท่านผู้ชมสร้างเศรษฐีเงินล้านครับ ทุกวัน วันละเก้าคนครับท่านผู้ชมโอ้โหตอนแรกเนี่ยผมอ่านข่าว สร้างเศรษฐีเงินล้านทุกวันโอ้โห นี่เราจะเป็นเศรษฐีเงินล้านกับเขาด้วยหรือเปล่าล่ะนี่ แต่พออ่านไปดูครับท่านผู้ชมวันละแค่เก้าคนครับ ก็เหมือนกับเล่นหวยนะครับเหมือนกับแทงม้าหรือว่าแทงหวยหรือว่าแทงอะไรก็แล้วแล้วแต่ครับที่มันเป็นการพนันมันหลอกล่อพี่น้องประชาชนให้เกิดความหลงเชื่อครับ โดยการสุ่มครับแจกเงินล้านทุกวันวันละเก้าคนเก้าล้านบาทครับท่านผู้ชมคือวันละล้าน คนละล้านครับท่านผู้ชมคนละหนึ่งล้านเก้าคนครับเก้าล้านทุกวันครับท่านผู้ชม โอ้โหลุ้นเงินล้านโดยไม่ต้องซื้อหวยครับให้กับคนห้ากลุ่ม หนึ่งเกษตรกรที่ลงทะเบียนสองอาสาสมัครที่ทำงานเพื่อสังคมสามผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปสี่ผู้ยื่นแบบภาษีเงินได้ห้าคนที่ใช้จ่ายซื้อของมีใบเสร็จไม่มีขั้นต่ำครับท่านผู้ชม มันก็เกือบเกือบจะทั้งหมดประเทศนะครับท่านผู้ชม ที่จะต้องลุ้นครับ พอถึงเวลาที่เขาจะสุ่มครับสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นรัฐบาลครับ นโยบายนี้เอามาทำครับทุกๆวันครับพี่น้องประชาชนในประเทศก็จะตั้งหน้าตั้งตาลุ้นครับว่าวันนี้เราจะโดนสุ่มให้เป็นเศรษฐีเงินล้านหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันทุกๆวันครับ นี่เป็นเป็นนโยบายอะไรครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าได้ผู้นำ คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เป็นนักวิชาการ และก็ได้เป็นเป็นที่ยอมรับนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์เนี่ย จบการศึกษาระดับด็อกเตอร์ครับ และก็มีตำแหน่งทางวิชาการครับเป็นศาสตราจารย์ด้วย หลายคนบอกว่านี่เหรอ นี่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คิดได้เพียงเท่านี้เหรอ ที่จะมาบริหารประเทศทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าครับท่านผู้ชม ยิ่งทำให้ประเทศมันล้าหลังและเหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่หลุดพ้นจากแนวความคิดเก่าๆที่มีอยู่ครับคือทุ่มเข้าไป ทุ่มนโยบายประชานิยมเข้าไปแจกมันเข้าไปแจกมันให้เต็มที่แจกให้มันชิบหายวายวอดไปทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชม เงินใครอ่ะ ก็เงินพวกเราเลยครับที่เป็นภาษีอากรครับ ไม่น่าเชื่อนะ ว่าคนที่พูดเนี่ย ผมเชื่อคนที่พูดคือท่านดร.ยศชนัน คงไม่ได้คิดเองหรอก เพราะอะไรครับท่านผู้ชมท่านคงคิดไม่ได้หรอกคงจะมีคนคิดให้ ไอ้คนที่คิดเนี่ยแหละมันตัวดีจริงๆครับ นี่เป็นโค้งสุดท้ายผมว่านี่คือโค้งสุดท้ายที่จะตกม้าตายแน่แน่นอนเลยสำหรับพรรคเพื่อไทยครับ ท่านศาสตราจารย์ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับหรือว่าที่เราเรียกชื่อเล่นว่าดรเชนครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าท่านดรเชนเนี่ยจบการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ โดยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านคลื่นไฟฟ้าสมองมนุษย์ครับท่านผู้ชม ผมขอแนะนำท่านดรเชนนะครับ <laughs> จับไอ้คนคิดนโยบายบ้าๆบอๆเนี่ยไปตรวจคลื่นสมองเสียทีครับท่านผู้ชมว่าคลื่นสมองเนี่ยมันมีกี่หยัก แล้วแต่ละหยักเนี่ยมันคิดได้ยังไง ที่จัดทำนโยบายเป็นกล่องสุ่มสุ่มคนไทยไม่รู้กี่สิบล้านคนครับให้ได้วันละเก้าคนแล้วก็แจกเงินคนละหนึ่งล้านเก้าล้านบาททุกวัน คิดได้อย่างไงครับท่านผู้ชมเอาฝากท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทยครับ ท่านดรเชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับไปตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองมนุษย์ไอ้คนที่มันคิด ไอ้นโยบายนี้นโยบายบ้าๆบอๆเหมือนที่ว่านี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาฟังครับว่าแนวคิดของนักวิชาการและก็ผู้ที่ได้รับทราบถึงนโยบายในวันนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร บางท่านถึงกับบอกว่า ตกม้าตายแล้วครับท่านผู้ชม พรรคเพื่อไทยโดยท่านยศชนันนี่ตกม้าตายซะแล้วในช่วงก่อนโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งครับมาดีๆครับ ไม่รู้ใครครับใส่ผ่านให้ครับท่านผู้ชมใส่กล่องสุ่มให้จะสุ่มคนไทยให้เป็นเศรษฐีวันละเก้าคนคนละหนึ่งล้านบาทโอ้โหไอ้นี่มันการพนันชัดๆนี่ครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับว่ามัน เป็นเป็นยังไงมีที่มาที่ไปในเรื่องนี้อย่างไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ เอาทักทายท่านผู้ชมกันก่อนครับที่ได้เข้ามาให้กำลังใจผมในคืนนี้ครับ อืมคืนนี้เป็นคืนวันเสาร์ครับหลายๆท่านบอกว่าว่างครับ สามารถที่จะเข้ามารับชมรายการของผมได้ก็น่าแปลกใจนะครับบางท่านบอกว่าตอนนี้ช่อง Director Silapachai เนี่ยหายากเหลือเกินครับผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า ทำไมรายการของผมไม่ว่าจะเป็นรายการ บันทึก บทความต่างๆในตอนเช้าแล้วก็รายการไลฟ์ในช่วงเย็นอย่างนี้ครับ มีผู้เข้าชมจำนวนน้อยมากครับตกลงมาทันทีอย่างเห็นชัดเจนครับเกือบจะ น้อยที่สุดครับเท่าที่ผมจัดทำรายการมาแล้วก็ผม ได้บันทึก คลิปอ่านบทความต่างๆโดยเฉพาะบทความของคุณเปลวสีเงินครับท่านผู้ชม ก็มีท่านผู้ชมชมอย่างน้อยก่อนหน้านี้เป็นหลักหมื่นเลยครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นถึงหลักแสนครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ถึงหมื่นคนบางวันก็แค่ สามพัน คนเนี่ย มีท่านผู้ชมบางท่านก็ได้คอมเมนต์มาบอกว่าหายากเหลือเกินสำหรับช่องของอาจารย์ในขณะนี้ครับอืมอย่าแกล้งกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เมตตาเถอะอยากจะทำเรื่องดีๆให้ท่านผู้ชมซึ่งเป็น เอฟ ซี ของผมแล้วก็เป็นสมาชิกรวมทั้งท่านผู้ชมที่อยากจะรับฟังข่าวสารครับบางท่านก็ไม่อยากที่จะอ่านผมก็อ่านบทความให้ฟังในแต่ละวันครับวันละสี่คลิปบ้างห้าคลิปบ้างก็แล้วแต่และในช่วงค่ำก็ นำเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะครับเอาคอยดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรมันจะคลี่คลายไปหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนครับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้มันก็จะแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมรับทราบว่ามาแล้วครับมาแล้ว Director Silapachai มาแล้วครับเอาคุณนางฟ้าครับสวัสดีครับพวกเราจงรวมพลังสามัคคีกันไว้เถิดนะคะและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับขอบคุณคุณนางฟ้านะครับ คุณอุทัยสิงแก้วครับคุณชูวิทย์นี่สมาชิกขอบคุณนะครับ คุณประภาพรครับคุณธรรมเนียมจำลองคุณ ดิดครับจากอิสราเอลครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณประภาพันธ์อีกท่านหนึ่งก็เป็นสมาชิกครับคุณยายเห็นด้วยจ้าก็สมาชิกครับคุณสมชายคุณยงยุทธ เมฆสุนทรครับสวัสดีมีความสุขครับท่านผอ.สมาชิกทีมงานทุกท่านครับคำว่าอังเคิลที่ทำให้เพื่อไทย ตกลงบ้างนะมาอีกแอบแจกฮ่าฮ่าครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคอมเมนต์สำหรับคุณยงยุทธเมฆสุนทรครับสำหรับ ท่านซึ่งเข้ามาคอมเมนต์น่าจะเป็น ท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับเป็น เอฟ ซี ใหม่ของผมนะครับคุณจริสุดาครับขอบคุณมากๆเลย คุณคนใต้สงขลาครับพรรคเพื่อไทยดูถูกคนไทยเขาดูผิดหรือว่าดูถูกกันแน่ครับท่านผู้ชม ผมว่าเขาดูถูกนะเพราะว่าคนไทยส่วนหนึ่งครับชอบครับท่านผู้ชมชอบเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันอย่างนี้นะครับเขาเลยรู้ถึงนิสัยใจคอรู้ถึงจริตของคนไทยครับ ว่าถ้ามันเสี่ยงแล้วโอ้โห เออเขาชอบเอาเอาเลยครับคอยดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรครับ คุณ สมใจครับแล้วก็คุณเฉลียว คุณจาริสุดาครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามารับชมรายการและให้กำลังใจผมด้วยดีมาโดยตลอดครับคุณประภาพรครับก็เข้ามาทักทายคุณนวรัตน์ไกรจันทร์เลือกเบอร์สามสิบเจ็ดจ้าอาจารย์ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณอะไรอีกครับที่เข้ามาทักทายเดี๋ยวผมทักทายเสียให้จบก่อนดีกว่านะครับคุณสุพัฒน์ครับจริงๆควรตรวจสมองหน่อย มาดีๆเละ <laughs> โอเคครับ เออให้อาจารย์เชนนะครับไปตรวจสมองคนคิดนโยบายนี้หน่อยว่าแหมคลื่นสมองคลื่นไฟฟ้าสมองมันเป็นอย่างไรครับในฐานะที่อาจารย์เชนยศชนันนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ครับ เออคุณปรัชญาพรหมมาครับคุณยายเห็นด้วยจ้าครับคุณสราวุธวิษณุคำรณครับสวัสดีครับท่านผอและท่านผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์ทุกๆท่านครับช่องนี้ชัดเจนครับรักชาติศาสนาและก็องค์พระมหากษัตริย์ครับขอบคุณมากๆเลย คุณสุรเชษฐ์โกลกะครับแล้วก็คุณ เอส เอฟ วี สาวยะโสธรครับอ่านกันให้จบซะก่อนนะครับก่อนที่จะนำเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันนะครับคุณลิซ่าพีครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับเอา ครบจบกระบวนความนะครับท่านผู้ชมทักทายกันเรียบร้อยแล้วคราวนี้ครับ ก็มาเอาเรื่องราวที่ แหมวันนี้ครับเป็นที่พูดกัน เออดังลั่นสนั่นเมืองกันจริงๆครับท่านผู้ชมครับอือหือสร้างเศรษฐีเงินล้านครับทุกวันครับวันละเก้าคนครับเก้าล้าน โอ้โหนักวิชาการชำแหละประชานิยมแบบสิ้นคิด ซุ่มแจกเงินวันละเก้าล้านครับ ผมว่าเขาเขาคิดดีแล้วนะเขาไม่ได้สิ้นคิดหรอก <laughs> เขาคิดดีแล้วคิดดีแล้วว่าคราวนี้แหละครับเอาเทหมดหน้าตักเลยครับนโยบายนี้ ออกไปนี่คงจะสร้างเสียงฮือฮาให้กับประชาชนแล้วก็คงจะมาเลือกพรรคเพื่อไทยกันอย่างถล่มทลายแล้วครับ เพราะคราวนี้มันไม่เพียงแต่แจกแค่หนึ่งหมื่นครับ คราวนี้มันได้เป็นล้านนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาเอาเอาเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญส่งชเลธรสถาบันรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตแสดงความเห็นเรื่อง ประชานิยมนี่ประชานิยมแบบสิ้นคิดซุ่มแจกเงินวันละเก้าล้าน ระบุว่าก่อนจะพิจารณานโยบายซุ่มแจกเงินวันละเก้าล้านในเชิงหลักการ อาจต้องย้อนกลับไปดูพฤติกรรมเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยในระยะก่อนหน้านี้ควบคู่กันไปด้วยครับ เพราะว่านโยบายดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวหากเป็นความต่อเนื่องของแนวความคิดทางการเมืองที่เคยนำเสนอนโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแก่ประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปครับ ซึ่งตรงนี้เป็นนโยบายที่ขาดฐานทางด้านเหตุผลและเชิงโครงสร้าง ใช้งบประมาณมหาศาลโดยไม่เชื่อมโยงกับการยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างแท้จริงครับ นอกจากการโฆษณาเพ้อเจ้อว่าจะสามารถสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจได้หกรอบเจ็ดรอบครับตอนนั้นครับโอ้ยท่านพิชัยชุณหวชิระครับอดีตรัฐมนตรีการคลังในสมัยในสมัยนั้นครับบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยครับจะสร้างพายุหมุนครับถึงสามถึงสี่รอบครับท่านผู้ชม แต่หมุนไปหมุนมาไม่รู้ไปหมุนอยู่ที่ใครครับท่านผู้ชมไม่เห็นจะหมุนสักทีมีแต่พวกเราเลยครับหัวเลยครับหมุน <laughs> หัวหมุนครับท่านผู้ชม สิ่งที่น่าพิจารณาอย่างยิ่งก็คือวันนี้เมื่อมีผู้นำรุ่นใหม่ซึ่งมีภูมิหลังเป็นอาจารย์และนักวิชาการ อันควรจะเป็นที่คาดหวังว่า แนวทางเธอเชิงนโยบายจะมีความรอบคอบมีหลักคิดและมีความรับผิดชอบต่อสาธารณะมากขึ้นกว่าเดิม แต่พอปรากฏนโยบายสุ่มแจกเงินวันละเก้าล้านครับท่านผู้ชม <laughs> แหมด้อมส้มและก็ด้อมแดงครับท่านผู้ชมด้อมส้มดีใจนะครับว่าด้อมแดงพลาดแล้วคราวนี้ครับท่านผู้ชมครับ กลับตอกย้ำให้เห็นว่าพรรคนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทิศทางทางความคิดแต่อย่างใด หากยังยึดติดอยู่กับประชานิยมแบบสิ้นคิด ในรูปแบบที่รุนแรงและไร้ทิศทางยิ่งกว่าเดิมครับท่านผู้ชม นี่ถ้าเขาแจกได้เขาแจกคนละล้านทุกคนนะครับท่านผู้ชมโอ้โห คนไทยทั่วประเทศรวยเท่ากันหมดครับแจกคนละล้านเนี่ยผมว่าโอ้โห คนไทยมีทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับเจ็ดสิบล้านคนอืมเจ็ดสิบล้านคนถ้าคนละล้านครับท่านผู้ชมโอ้โห ไม่อยากจะคิดครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเอาไปเก้าคนก่อนวันละเก้าคนครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ครับมันไร้รูปแบบและไร้ทิศทางยิ่งกว่าเดิม ความเปลี่ยนแปลงเชิงบุคลากรไม่ได้ช่วยแปลเปลี่ยนนโยบายให้ดีขึ้น หากแต่กลับทำให้ความคาดหวังของสังคมถูกทำลายลงอย่างน่าผิดหวังครับท่านผู้ชม คือตอนนี้พรรคเพื่อไทยสเปะสปะหมดแล้วครับท่านผู้ชมถ้าเป็นนักมวยก็กลายเป็นมวยวัดไปแล้วครับท่านผู้ชม ขว้างไปเรื่อยครับเอาขว้างหมัดซ้ายขว้างหมัดขวาครับถูกไม่ถูกขว้างไปก่อนครับ เผื่อว่ามันพลุกครับชนะน็อกขึ้นมาก็โอเค แต่ขว้างไปคราวนี้ครับไม่รู้ว่าจะโดนน็อกหรือเปล่า การที่พรรคเสนอนโยบายแก่สาธารณชนครับควรเป็นเวทีแห่งวิสัยทัศน์ ในการแก้ปัญหาสังคมอย่างมีเหตุผลมีทิศทางและมีความรับผิดชอบต่ออนาคตของประเทศ ซึ่งการที่พรรคเสนอนโยบายในลักษณะสุ่มแจกวันละเก้าล้าน ได้เปิดพื้นที่ให้ต้องตั้งคำถามอย่างจริงจังว่าสิ่งที่เรียกว่านโยบายนั้นยังตั้งอยู่บนหลักการของนโยบายสาธารณะอยู่หรือไม่ หรือกำลังกลายเป็นเพียงเครื่องมือทางการตลาดที่อาศัยความหวือหวาแทนเหตุผลครับท่านผู้ชม ซึ่งนโยบายดังกล่าวนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ที่เรียกว่านโยบายประชานิยมแบบสิ้นคิด ซึ่งแตกต่างจากประชานิยมในความหมายที่อาจมีความสมเหตุสมผลหรือความชอบธรรมเชิงสังคมครับท่านผู้ชม หลายหลายพรรคตอนนี้เขาก็มีนโยบายในเชิงประชานิยมนะครับท่านผู้ชมแต่เขาไม่ถึงขั้นว่าให้มีกล่องสุ่มแบบนี้ครับ เช่นการคุ้มครองผู้มีรายได้น้อยหรือการขยายบริการสาธารณะ แต่ประชานิยมแบบสิ้นคิดนี่คือการใช้นโยบายเพื่อปลุกเร้าอารมณ์และความพึงพอใจเฉพาะหน้าครับท่านผู้ชม คือทำให้คนคิดว่าโอ้โหเราต้องเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านน่ะ แต่ไม่ได้คิดครับว่าวันหนึ่งมันแค่เก้าคนเออ ซื้อหวยยังดีกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> ซื้อลอตเตอรี่นี่มันยังถูกกันหลายคนแต่นี่สุ่มมาได้แค่เก้าคนครับต่อวัน มันเป็นนโยบายอะไรครับท่านผู้ชมถ้าไม่เรียกว่าเป็นนโยบายสิ้นคิดเนี่ยครับ ที่สำคัญครับยิ่งไปกว่านั้นนโยบายเช่นนี้ ยังตั้งคำถามเชิงจริยธรรมต่อการใช้เงินภาษีของพวกเรานี่แหละครับ เพราะรัฐในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สาธารณะ คือนำเงินภาษีของเรามาบริหารจัดการ เพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างสิ่งซึ่งเกิดประโยชน์กับสังคมโดยรวมนะครับ ประชาชนทั้งประเทศได้มีโอกาสใช้เช่นสร้างสะพานสร้างถนน อย่างนี้นโยบายสาธารณะครับไม่ใช่นโยบายกล่องสุ่มสุ่มวันละเก้าคนคนละหนึ่งล้านนี่ผมว่าไม่ใช่นโยบายซึ่งโอ้โหนโยบายที่บ้าบอคอแตกอะครับท่านผู้ชม ซึ่งไม่ใช่สร้างเพื่อ ให้มันมีเพียงผู้โชคดี ไม่กี่คนคือเก้าคนต่อวันครับท่านผู้ชม เป็นหลักเกณฑ์ซึ่งไร้หลักแห่งความเป็นธรรมเลย ในเชิงเศรษฐศาสตร์การคลังครับแม้จำนวนเงินที่ใช้เนี่ยไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับงบประมาณทั้งประเทศครับ แต่ประเด็นสำคัญมิได้อยู่ที่มากหรือน้อยหากอยู่ที่คุ้มหรือไม่และก่อผลทางสังคมอะไรบ้าง เงินจำนวนเดียวกันนี้ครับสามารถนำไปลงทุนในระบบการศึกษาการพัฒนาทักษะแรงงานหรือการเสริมสร้างระบบสวัสดิการพื้นฐานซึ่งให้ผลตอบแทนทางสังคมในระยะเวลาที่ยาวกว่าอย่างอาจเปรียบเทียบกันไม่ได้ การเลือกใช้ทรัพยากรเพื่อการสุ่มแจกจึงสะท้อนการจัดสรรงบประมาณอย่างไร้ประสิทธิภาพในเชิงนโยบายครับท่านผู้ชม ไม่ว่าใครเลยครับผมว่าคงไม่มีใครเห็นด้วยครับที่ เอานโยบายนี้ขึ้นมาครับเพื่อปลุกเร้า มวลด้อมแดงทั้งหลายครับสมาชิกคนเสื้อแดงทั้งหลายให้ชโยโห่ร้องครับว่าโอ้โหตอนนี้ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับหลังจากที่เราได้เงินหมื่นไปแล้วคราวนี้เราจะได้เงินล้านครับท่านผู้ชม <laughs> ตายแล้วครับท่านผู้ชมตายแล้ว นโยบายแจกเงินสุ่มวันละเก้าล้านจึงเป็นประชานิยมแบบสิ้นคิดที่ใช้เครื่องมือสร้างความนิยมพร้อมกันนั้นยังเปิดช่องว่างให้เกิดการบิดเบือนอำนาจและการคอร์รัปชันเชิงระบบโดยไม่ผูกโยงกับการคอร์รัปชัน ปัญหาสังคมความเป็นธรรมหรืออนาคตของประเทศ การเมืองที่รับผิดชอบไม่ควรถามว่าจะทำให้โชคดีเหมือนถูกหวยครับท่านผู้ชม อันนี้เหมือนกับการซื้อหวยครับเล่นหวยเล่นหุ้นหรือก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม หากต้องถามว่าจะทำอย่างไรให้คนส่วนใหญ่ไม่ต้องหวังพึ่งโชคอีกต่อไป และนั่นต่างหากคือโจทย์ที่แท้จริงของนโยบายสาธารณะในระบอบประชาธิปไตยครับ คือยิ่งพยายามมอมเมาให้ประชาชนลุ่มหลงในอบายมุขต่อไปอีกครับท่านผู้ชม หรือว่ายังเมาหมัดในเรื่องของคาสิโนอยู่ครับ Entertainment Complex ครับท่านผู้ชมแปลงมาเป็นตรงนี้ก่อนหรืออย่างไรครับท่านผู้ชมไม่ทราบจริงๆครับว่าคิดกันได้อย่างไรครับอื้อหือ น่าสงสารคนนี้แหละครับท่านผู้ชมครับคนนี้ด็อกเตอร์เชนครับยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับ หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับครับในโลกออนไลน์ต่างพาดหัวข่าวว่าเอวังด็อกเตอร์เชนตกม้าตายเส้นนโยบายบ้าบ้าบอบอครับท่านผู้ชม วันนี้ครับด็อกเตอร์กิตติทัศน์ชัยประสิทธิ์นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมสอนพิเศษด้านปรัชญาการเมือง ได้โพสต์เฟซบุ๊กพรรคเพื่อไทยอุตส่าห์เอาเชนยศชนันมาช่วยสร้างภาพที่ดีของพรรคเพื่อไทย ที่มีการปรับตัวหลายอย่างทำมาแทบตายเป็นเดือนๆครับท่านผู้ชม มันกำลังดีขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายครับ ก็ต้องตกม้าตายที่นโยบายบ้าๆบอๆอันนี้ เขาคงกะว่าจะแจกวันละเก้าล้านครับ เก้าล้านเนี่ยถ้าถ้าปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันก็คูณเข้าไปเท่ากับ สาม พันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทต่อปีครับ ใช้เงิน สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทต่อปี ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำรัฐบาล ดอกเตอร์เชนได้เป็นนายกครับ ก็คงจะเป็นประธานนะครับท่านผู้ชมมาสุ่มจับวันละเก้าคน เก้า <laughs> คนครับ ปีหนึ่งเสียเงินไป สามพัน กว่าล้านครับ อืม คูณเข้าไป สี่ ปีครับ สี่ สามสิบสอง นี่ก็คงจะเป็นหมื่นกว่าล้านครับท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ใช่เป็นแสนล้านใช่ไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห ครับ ถือเป็นเงินไม่เยอะสำหรับงบประมาณแผ่นดินรายปี เอาละครับ ก็คิดอย่างนั้น แต่ เมื่อเทียบกับการทำให้ชนะการเลือกตั้ง และได้คะแนนเสียงถล่มทลายในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ แต่นี่คือนโยบายที่สิ้นคิดที่สุด ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจากพรรคการเมืองใหญ่หนึ่งในสามของประเทศไทยในเวลานี้ครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ครับท่านผู้ชม กับพรรคเพื่อไทยพรรคนี้แหละครับ โอ้โห คือถ้าพูดแล้วตอนนี้อะไรที่จะจับได้จะฉวยได้ที่จะทำให้พรรคเนี่ยคะแนนมันกระเตื้องขึ้นแล้วก็ชนะการเลือกตั้งนี้ก็จะทำหมดนะครับ ไม่ว่าใครแนะนำอะไรไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นแล้ว กลายเป็นเรื่องของการสิ้นคิดไปซะแล้วละครับท่านผู้ชม มันคือการพนันแท้ๆ ทำให้ประชาชนหลงมัวเมากับการลุ้นว่าตัวเองจะได้หวยรัฐบาลเป็นคนรวยหรือไม่ในแต่ละวันครับทุกๆวันก็ลุ้นกันไป คือมันไม่ได้ใช้เงินเยอะมากขนาดสร้างปัญหาทางการเงินให้กับประเทศหรอกนะครับ แต่มันจะเป็นนโยบายที่แสดงให้เห็นว่า รัฐบาลไทยไม่มีปัญญาคิดนโยบายพัฒนาอะไรนอกจากการสุ่มแจกเงินครับท่านผู้ชม <laughs> อายเขาเหลือเกินครับท่านผู้ชม อายประเทศเพื่อนบ้านครับ อายประเทศเวียดนามครับที่เขาตั้งเป้าหมายเขามีวิธีการในการพัฒนาประเทศของเขาที่ชัดเจนครับ แต่ของเราลองดูสิครับท่านผู้ชม นโยบายกล่องสุ่มครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือจะร้องไห้ครับ เอ้า ขอให้ท่านดอกเตอร์เชนครับ กลับไปพิจารณาคิดใหม่สิครับท่านผู้ชม ว่านโยบายนี้จะเดินหน้าต่อหรือว่าจะถอยหลังครับ โอ้ หลายคนบอกว่าถอยหลังไม่ได้แล้ว ประกาศมาแล้วก็ยกมือแล้วว่าเอาแน่ครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมล่ะ จะเอาไหม นโยบายบ้าๆบอๆแบบนี้ ถ้าถามผม ผมคนหนึ่งเลยครับ ไม่เอาแน่นอนสำหรับนโยบายแบบนี้ของพรรคเพื่อไทยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกข้อความครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมด้วยดี มาโดยตลอดครับ เป็นประจำทุกๆคืนครับ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม หากว่างก็เข้ามาติดตามชมให้กำลังใจกัน หากไม่ว่างชมย้อนหลังได้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ คืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ